ฆ่าตัวนี้จะมีโอกาส drop มานะครับ ซึ่งนี้ผมตอบเลยว่าไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลงร่างแป๊บนึงนะแวบดำเปี้ยมเลยทีนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง KONGTAB คุงในเกม โรบอก แล้วก็ใน map Two Piece เกมเหลี่ยมๆของคนเหลี่ยมๆอีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้นะครับผมเมื่อวันก่อนเมื่อวานนะครับผมได้ไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงซ้ายหรือขวาหรือล่างหรือบนอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกัน โอเค ก็คอมเมนต์นี้นะครับ ก็คือถามว่าเขาเออคือคนที่ถามมาเนี่ยบอกเขาถามว่าดาบโยรุอ่ะคือในเกมอ่ะเขาเขาเห็นแต่ดาบโยรุอ่ะ วี หนึ่ง ใช่ไหมก็คืออยากได้ดาบโยรุ วี สอง ทำไมบางคนนะครับถึงได้ดาบโยรุ วี สอง มาได้ นี่คือคำถามนะครับ แล้วทำยังไงถึงจะได้ดาบโยรุ อันนี้ผมขอตอบเลยนะครับดาบโลโยทุย
Two thousand years later.
เฮ้ยดาบโยรุยังไม่เข้านะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะครับ แล้วทำไมดาบโยรุถึงยังไม่เข้า เพราะว่าแอดมินยังไม่ใส่ให้มานะครับ ในดิสเขาก็บอกกันไปแล้ว ก็คือดาบโยรุยังไม่เข้านั่นเองนะครับ ก็คือผมอ่ะได้ไปถามว่าถามของคลิปช่องอื่นว่าดาบโยรุมาจากไหนอะครับ เขาก็ตอบมาว่าแอดมินให้ชั่วคราวครับ ก็คือดาบโยรุยังไม่เข้านะครับคำตอบแต่ดาบโยรุนะครับ ก็คือคนที่ถามผมมาเนี่ยเขาบอกว่ามีคนบอกเขามาว่าให้ให้ไปฆ่าบอสนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูนะครับ ให้ไปฆ่าบอสในตัวนี้นะครับ เนี่ยที่อันนี้คือดาบโยรุ วี สอง นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือดาบโยรุ วี สอง หรือ วี สาม เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะครับ เขาบอกว่าให้ฆ่าตัวนี้จะมีโอกาส drop มานะครับ ซึ่งนี้ผมตอบเลยว่าไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าจะ drop ได้ เพราะว่าผมลองฆ่ามัน ยี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เกือบจะร้อยรอบแล้วครับท่านผู้ชม ก็คือแบบหลายรอบมากๆเป็นสิบรอบแล้วผมยังไม่ได้เลยนะครับ ดาบโยดาบโยรุ วี สอง วี สาม เนี่ยก็คือคำตอบก็คือยังไม่เข้านะครับท่านผู้ชมแค่นี้แหละคือยังไม่เข้าแอดมินถ้าอยากได้นะครับ ก็ลองไปขอแอดมินในดิสเขาเอานะครับ ในใต้เขามีแจกดิสอยู่ตรงเกมตรงหน้าเมนูเกมนะครับ โอเคนะครับคำตอบของผมก็คือยังไม่เข้านะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ